วันส่งไปยั่ว พาเพลินสวีเดนแล้วนะคะ พี่ต้อทำงานนะทุกคน เพื่อนวันอีกคนหนึ่งที่เก็บเห็ดขายอยู่ในเมืองเดียวกัน แล้ว พี่ต้ออยู่ไม่ได้แล้วค่ะ พี่ต้อบอกโอ๊ยโอ๊ยมันใหญ่แล้วนี่ มันใหญ่แล้วนี่ สวัสดีค่ะไอ้วัด เดี๋ยวพี่ต้อเลิกงาน เดี๋ยวพี่ต้อจะไปเข้าป่าแล้วค่ะทุกคน แกอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ ส่วนเราอะไปทำงานเราก็เห็นแต่คลิปเพื่อน เห็นแต่ข้อความป้าๆแม่ๆค่ะ ตรงนั้นออกแล้วตรงนี้ออกแล้ว โอ้โห ทุกคนทรมานใจมาก คนทำงานอยู่เนาะ ใจอยู่แต่ในป่าเด้อ <laughs> โอ้ยทุกคนสวยมาก นี่มันเริ่มมีชื้นๆขึ้นมาหน่อยนะคะ เราเดินคุยเสียงดังมาก เนี่ยแหละทุกคนสาเหตุที่วันเก็บเห็ดไปด้วยพูดไปด้วย ทุกคนต้อง ต้องเข้าใจช่องนี้นะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบแบบนี้ ก็อย่าดูเด้อ ไม่ได้ไล่นะทุกคน แต่ เดินป่าคนเดียวอ่ะ มันก็กลัวอยู่แล้วค่ะ แล้ว <laughs> เวลาเราคุยอ่ะทุกคน เวลาเราทำคลิปแล้วเราพูดไปด้วยนะ มันก็ทำให้เราลืมค่ะ แล้วเราใหญ่สุดในป่านะทุกคน พวกสัตว์ป่ามันได้ยินเสียงเราคุยโหวกเวกแบบนี้นะคะ มันคิดว่าเราทะเลาะกับใครอยู่หรือเปล่า <laughs> นะคะ สัตว์ป่าก็จะไม่เข้าใกล้เราเลยค่ะ เพราะว่าเขามันได้ยินเสียงเรานะคะ วันก็เลยชอบเวลาทำคลิปไปด้วยนะ วันจะเปิด เปิดคลิปคุยคนเดียวค่ะ ก็คุยกับป้าๆแม่ๆที่ดูวันอยู่ในในคลิปอะค่ะ แล้วมันทำให้วันไม่กลัว มันเหมือนเรามีเพื่อน ปกตินะคะ อันนี้คือครูสอนเก็บเห็ดวันก็คือต้อหลาพาเพลินสวีเดนนะคะ วันน่ะเป็นคนที่เก็บเห็ดเงียบมาก เมื่อก่อนที่ตอนที่วันไม่ได้ทำช่อง YouTube นะคะ พี่ต้อก็จะสอนให้วัน <coughs> ทำเสียงแบบนี้ เธอต้องทำเสียงแบบนี้ วันทำเสียงจนเจ็บคอหมดไปหมดนะทุกคน นี่เจออีกแล้วจ้า หลังจากนั้นน่ะ พอเรามาทำคลิปอะทุกคนจ๋า วันไม่ต้องกระแอมแล้วค่ะ เพราะว่าคลิปเราเสียงดังมาก ทำคลิปไปด้วยพูดไปด้วย เจออีกแล้วค่ะทุกคน แล้วบางคนก็จะมาตำหนิค่ะว่าฉันไม่ชอบ พูดเยอะพูดมากไม่ชอบ อยากเก็บเห็ดเงียบๆ <laughs> ปิดลำโพงค่ะแม่ ให้กดเลือกตรงหน้าจอนะคะ กดที่คลิปค่ะ แล้วมันจะมีรูปฟันเฟืองค่ะ แล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็แล้วก็กดคำว่า ปิดเสียง ปิดลำโพงนะคะ จะไม่ได้ยินเสียงวันเลยค่ะ แล้วก็อีกคนนึง เก็บช้า ไม่ชอบแบบนี้ ชอบเร็วแค่ไหน ก็กดกดรูปฟันเฟืองเหมือนเดิมค่ะ กดเข้าไปที่คลิปก่อนจะเห็นรูปฟันเฟืองขึ้นมาที่หน้าจอ แล้วมันจะมี speed ค่ะ แบบนี้เรียกว่าปกติ ถ้าเราคูณหนึ่งคลิปมันก็จะเล่นเร็วหนึ่ง หนึ่ง step ถ้าเราเร็วไม่พอใจเราก็คูณสองค่ะ มีถึงคูณสามมั้งคะ แล้วจากคนเก็บเห็ดเอื่อยๆแบบเนี้ย มันจะกลายเป็นคนเก็บเห็ด ปึ๊บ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 เลยค่ะทุกคน เอาตามนั้นเลย ชอบแบบไหนแบบไปกดเลือกเอาตรงนั้นนะคะ ส่วน <laughs> ใครที่บอกว่าไม่ไม่ได้อยากได้แบบนั้น อยากให้เธอน่ะเงียบหุบปากแล้วเก็บเห็ดไป ไปดูช่องอื่นจ้า แบบนั้นไม่มีจริงหรอกค่ะ เพราะวันชอบเก็บเห็ดแล้ววันพูดไปด้วยนะคะ แบบนั้นไม่มีจริง ถ้าถ้าอยากดูแบบนั้นให้ไปดูที่อื่น อันนี้ไม่ได้ไล่นะ อันนี้แนะนำนะคะ ว่าถ้าไม่ชอบคลิปที่วันเก็บไปด้วยพูดไปด้วย ก็คือคุณไม่ชอบฉันน่ะ แล้วเราก็เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้สามารถทำให้คนบนโลกชอบเราได้ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิธีการเดียวกันกับวันค่ะ ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ไปหาไปหาอะไรที่เราชอบดีกว่า แค่นั้นเองค่ะ เนาะเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนใครให้เป็นเหมือนที่เราต้องการ แล้วก็วันก็เปลี่ยนตามใจทุกคนไม่ได้ค่ะ เพราะว่า สองพัน คนที่เป็น เอฟ ซี วันเนี่ย <laughs> ชอบแบบนี้จ้ะ <laughs> ทุกคนเชื่อไหมเมื่อกี้วันพูดว่า ถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็ไปดูที่อื่นออกไปกันเลยค่ะ จากไลฟ์เมื่อกี้มีคนดูอยู่ พันเจ็ดร้อย กว่าคนนะ หายไปเลยทุกคน เหลือ เก้าร้อย แล้วทุกคน นั่นแหละ เอาตามนั้นแหละเนาะ พบกันแบบนี้แหละ พบกันครึ่งทาง ถ้าไม่ชอบ แล้วอยากให้เราทำเหมือนที่เขาชอบ วันว่าไปหาคนที่เราชอบแล้วดูดีกว่า ง่ายกว่า เนาะ